มานวดครับ ที่จองคิวไว้ครับ เท่าไหร่นะครับ 300 นี่ครับ จะดีกว่าไหมครับทุกคน ถ้าเราไม่ต้องออกไปเจอร้านนวดแบบนั้น แบบสุ่มเข้าไปเจอน่ะ น่ากลัว จะดีกว่าไหมทุกคน ถ้าเรานวดได้ตัวเองด้วยเครื่องนวด ปรับได้หลายระดับด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกระดับเลย ความแรงก็ดีมาก นี่ เอาไปใช้กันให้ถูกนะ เอาไปนวดนะ แล้วเขามีมาให้ถึงสี่หัวเลยนะครับ แต่ละหัวก็ใช้ต่างกันแต่ละจุดนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าแต่ละหัวใช้ทำอะไรบ้างนะครับ คุ้มสุดๆเลย ทุกคนว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ เป็นพันไหม สองใบแดงเอง ยังไม่ถึงสองใบแดงเลยด้วย ก็หลังจากที่ผมใช้ปืนนวดเนี่ย ผมไม่ได้ไปร้านนวดอีกเลยนะ รู้ไหมทุกคน เดี๋ยวให้พิกัดไว้ในตะกร้านะครับ ไม่ถึงสองใบแดงเลยด้วย ถูกมาก ไปร้านนวดนี่ 300 400 อะ